จะพามาดู
มาดูอะไรที่พิเศษที่ยังไม่เคยให้ใครดูกันละกัน
พิเศษมากๆไม่เคยให้ใครดูเอาอย่างนี้แล้วกัน เพิ่งจะเสร็จ เพิ่งจะเปิดวันแรก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Dessus, bras dessous, moi j'entends des chansons.
จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าตัว rita เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นห้องนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่จะเข้าไปดูห้องนี้ด้วยกันนะคะ ก็เพิ่งตกแต่งเสร็จเลย
ใช่เพิ่งเสร็จสดๆร้อน
โอเคไปดูกันค่ะ
ๆ นี่ นี่ก็คือ entrance hall นะครับ สวยไหม
สวยมากชอบมาก
ก็จะทำเป็นกระจก สาม ด้านเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้รู้สึก space ที่เรากว้างและโปร่งนะครับ
ใหญ่
แล้วก็กระจกก็จะมีเอฟเฟกต์นิด ๆ เป็น antique mirror และนี่ภรรยาต้องชอบมากครับ
ยังไงคะ
เพราะว่าเป็นตู้เก็บรองเท้า
โอ้โห
สองฝั่งเลยนะ อันนี้สามารถใส่ได้ถึงประมาณเกือบ
นี่
แปดสิบ คู่
เข้ามาถึงปุ๊บ เจอนี่เลย ครัวนะคะ
ครัวครับ ซึ่งจริงๆ ครัวนี้ต้องขายของเลย อันนี้ไฮไลท์สุดของครัวนี้ก็คือตู้เย็นยี่ห้อ Sub Zero ส่วนเครื่องไฟฟ้ายี่ห้อ Wolf ซึ่งยี่ห้อเนี้เขาได้ชื่อว่าเป็นเรียกว่าเป็นโรลส์รอยนะของเครื่องครัวนะครับนี่ตู้เย็น ตู้เย็นพิเศษก็คือว่ามันจะควบคุมอุณหภูมิความเย็นได้ดี อย่างผักผลไม้ที่แช่อยู่เนี่ยบางทีเราซื้อมามันอาจจะอยู่ได้ไม่กี่วัน แต่อันนี้มันจะเป็นยืดอายุทำให้ผักสดขึ้นกรอบขึ้นผลไม้อยู่ได้นานขึ้น
อื ม
เรียกว่าสุดยอดมากๆ เฉพาะค่าตู้เย็นอย่างเดียวตู้นี้ก็ล้านหนึ่งเข้าไปแล้วครับ
อันนี้ก็คือแถมมาให้กับห้อง
ใช่ถูกแน่นอน space อย่างนี้เป็นเพนท์เฮาส์ต้องมีการ entertain เพราะนั้นมันก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
wine cellar ให้
โอ้ยเลิศมากนะคะ
ครับนี่แน่นอนทุกอย่าง space เก็บของเยอะมาก
อืม
มี cabinet สำหรับช้อนส้อมเอ่อเก็บทรงเก็บซอส
อืมชอบมากเลย
เก็บกระทงกระทะหม้อไหนะครับและนี่ที่คิดไว้ก็คือว่าแน่นอนเวลาเราเลี้ยงแขกเราต้องมีจานชามชุดโชว์นะเอาไว้โชว์แขก่นะชุดจานชามที่สวยเนี่ยเราก็จะมีที่เก็บตรงนี้ให้
นะคะ นี่ ใช
ส่วนชุดที่ daily use ก็จะเป็นตู้ธรรมดาเดี๋ยวมี
อ๋อ
section ด้านหลังให้ ตอนที่ brief interior ไว้จริง ๆ แล้วเนี่ยคือ living area เราอยากได้บอกว่า feel แบบเหมือนอยู่ Fifth Avenue New York หรืออยู่
อื
Belgravia London ก็จะมีความเป็นฝรั่งนิดนึงนะครับ
ม โอ้โห เอาไว้แบบว่านั่งกินชากาแฟตอนเช้านะคะ หรือเป็นโต๊ะใหญ่อันนี้แบบ โห เลี้ยงแขกได้เป็นสิบคนเลยนะคะ ก็อีกโต๊ะหนึ่งตรงนี้
เจ้าบ้านก็นั่งหัวโต๊ะแล้วก็แขก
แขกก็นั่งตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ใช่
เข้ามาปุ๊บแล้วสะดุดตามากกับความละเมียดละไมของหินอ่อนอันนี้
อันนี้เรียกว่าหิน
แล้วก็มีตู้
Blue Roma นะครับ เป็นหินนำเข้าจากอิตาลีนะ แล้วก็ไปหาจากในเหมืองเนาะ มันก็เป็นสีที่สวยด้วยตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะ
สวยงาม
แต่วิธีเราอยากทำให้มัน modern ขึ้น เราก็คือตัดโดยใช้วิธี laser cut จะเห็นว่าการตัดเนี่ยมันจะคมมาก
อื ม เวลาอยู่ space คอนโดเนอะบางทีเราก็จะเบื่อใช่ไหมคะ เราก็จะมีมุมจุกกระจุกกระจิกมามุมต่างๆเนี่ยที่ได้เห็นนี่มีตั้งแต่มุมเคาน์เตอร์บาร์ มุม high tea ตรงนั้น
ใช่
มุมดินเนอร์ตรงนี้ แล้วก็ยังมี living room โซฟาอีกสองมุม โอ้โหแบบสนุกมาก
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้แบบว่านั่งอ่านหนังสือตอนบ่ายก็ได้เนาะ
ใช่ นั่งตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะนั่งแบบ นั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็วางชากาแฟกาแฟแล้วก็ดูทีวีจากตรงนี้อีกมุมหนึ่งก็ได้
ระเบียงอันนี้ก็คือหน้าต่างเปิดได้กว้างมาก ในสระน้ำเราเนี่ยจะมีลำโพงฝังอยู่ในสระแปลว่าอะไรหมายถึงว่าเวลาคุณว่ายน้ำไป คุณสามารถฟังเพลงที่คุณชอบในเวลาคุณอยู่ใต้น้ำได้ด้วยนะครับ
อ๋อ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็นั่งกิน breakfast ตอนเช้านะคะ แล้วก็มองวิวกรุงเทพมหานครจากชั้น ยี่สิบเก้า ลงไปนะคะ ก็ไฮโซมากๆ
ห้องนอนที่นี่จะมี สอง ห้อง แต่เราจะไม่มีเรียกว่าห้องไหนคือ master bedroom คือจริงๆ มันมีความพิเศษด้วยกันของมันทั้ง สอง ห้อง คือเรียกว่าเป็น สอง master ก็แล้วกันนะครับ
โอ้โห เก๋มาก
โปรเจกต์เนี้ยเราอยากเล่นอะไรกับ texture เยอะคือสีไม่ได้ใช้ฉูดฉาดเยอะ แต่จะเห็นว่า texture มันจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่หัวเตียงจนถึง wallpaper จนถึงเนี่ยอย่างหนังกลับที่เป็นตัวเตียงเองอะไรเงี้ยคือรู้สึก element น้อยในความแตกต่างโดยเล่นโดยการ texture แต่เราไม่ได้เล่นจากสี
เนี่ย เหมือนห้องจะเล็กนะ แต่ไม่เล็กนี่เปิดมาปุ๊บ เปิดมา
นี
โอ้โห
่ ก็เป็น closet
ใหญ่มากก็คือผู้หญิงฝั่งหนึ่งผู้ชายฝั่งหนึ่งก็ได้หรือว่า
ใช่ แต่สุดท้ายพออยู่จริง his ก็จะเหลือแค่นี้เนาะที่เหลือก็จะเป็น her
ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำโหยห้องอาบน้ำใหญ่มาก
rain shower สี่รูนะครับ
rain shower แบบจุกๆนะคะ แล้วก็อาบกันสองคนได้นะคะ
อาบแปดคนก็น่าจะได้ และนี่เอ่อที่เก็บของเก็บของอย่างเงี้ย ก็คือเป็นลิ้นชัก เรียกว่าลิ้นชักรุ่นรุ่น S class แล้วกันนะ เพราะว่าเราดันเข้าไปมันเข้าไปเอง
อื
มีการดูด
ม
อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า master อีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น closet มี สอง ฝั่งนะ มีของผู้หญิงกับผู้ชายนะสองฝั่งก็เก็บของได้เยอะเหมือนกัน มาดูห้องน้ำก่อนก็แล้วกันเนาะ
โหห้องน้ำดีมากเลยค่ะ
ห้องน้ำอันนี้ก็จะมีความเป็น traditional หน่อยนึง คือบางคนยังชอบอ่างอยู่ ห้องนี้ก็จะมีอ่าง มีทั้งอ่างและ shower
อืม
โถส้วมก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
หัวเตียงเก๋มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆอยู่มุมนู้นด้วย น่ารักมาก
ใช่ เราก็มี maid quarter อยู่ในนี้เลย ซึ่งมีทั้งครัวไทยนะครับ
ค่ะ
มีเอ่อเอ่อซักล้างอยู่ในนี้นะครับ
ซักรีดผ้า
มีทางออกเข้าออกของเขาแยกไม่กวนกับเจ้าของห้องนอกจากนั้นมีห้องนอนห้องน้ำส่วนตัวแยกของเขาเองก็คือครบสรรพอยู่ในนี้เลย
เขาด้วย แล้วก็มีห้องนอน ใช่ ก็จะอยู่ในห้องนี้เลยนะคะ
ถูกต้อง ทุกอย่างในพื้นที่ สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตร เรียกว่าดูแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ผมว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ คือการออกแบบการดีไซน์ของห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ที่ built in ในห้องนี้
เป็น art piece ส่วนหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้
ใช่
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Facility ทั้งหมดของตึกนี้นะครับ ตั้งแต่ Grand Entrance Hall ที่ตกแต่งอย่างหรูหราสไตล์ยุโรป แต่ทางเข้านี่เป็น Entrance Hall แบบแปดเหลี่ยม นอกจากนั้นก็ยังมี Grand Salon นะครับ หนึ่งในห้องนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ antique มากมายนะครับ ที่แบบว่าเป็น Museum Quality ห้องน้ำ Facility แขกด้านล่างนะครับ เราก็จะมีเอ่อจิมนะครับ จิมของเรานี่ก็ทันสมัยมากนะครับ ตกแต่งได้อย่างสวยงาม จากห้องรับแขกและห้องจิมนะครับ มองไปก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำก็คือสวยงามอลังการงานสร้างมากนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนน้อยๆนะครับใคร
คุณบีบอกหน่อย
สนใจก็ติดต่อทางบริษัท Raimon Land นะครับ ก็สามารถมาทำ private tour ของห้องนี้ได้ แต่ก็อย่าทิ้งไว้นานนะ เพราะว่าจริงๆ ห้องดีๆอย่างเงี้ยปกติมันก็จะอยู่ไม่นานแป๊บเดียวก็จะไปละ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ subscribe ด้วยนะ
สักเรามีช่องแล้วล่ะ
<laughs> ยัง เดี๋ยวรีบไปตั้งก่อน อันนี้อันแรกจริงๆ ไม่เคยทำอะไรมาก่อน ก็เป็นเทปแรกของเราก็ฝากติดตามเราสองคนด้วย แล้วก็ผลงานของคุณกรณ์ใน ไลมอนแลนด์ ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ